ม ช่วงต่อไปคงเราจะต้องยกหน้าที่แล้วล่ะครูบอลเราไปแย่งหน้าที่พื้นที่ตรงนี้เขาแล้ว เราต้องให้น้องๆอีกหนึ่งสองพิธีกรอีกสองคนพิธีกรคนหนึ่งเนี่ยสาวสวยคนนี้ครูบอลเป็นลูกศิษย์ผม เรียนทางด้านการแสดง แต่เธอเก่งหลายด้าน เธอเล่นดนตรีก็เก่งนะเล่นดนตรีของกองดุริยางค์ทหารเรือนะเธอมีดีกรีเยอะ เธอมั่นใจ เธอเป็นสาวเปรี้ยวทีเดียวเชียวนะ แล้ววันนี้เธอก็เรียนเองเธอก็อยากจะมาลองฝึกพิธีกรดูบ้าง เธอพูดเก่งนะครับส่วนอีกคนเป็นเด็กปั้นของบ้านสร้างดาว ถือว่าเป็นพิธีกรรุ่นใหม่ไฟแรงอีกหนึ่งคนที่จะมาทำกิจกรรมดีร่วมกับบ้านสร้างดาวครับครูบอล โอเคไหมครับ ถ้าโอเคตรงนี้เนี่ย
น้อง
น้อง
โบ๊ทและน้องมิว
น้อง น้องโบ๊ทและน้องบิวนะครับ เดี๋ยวคนต้องยกหน้าที่พิธีกรภาคสนามให้ทั้งสองคนนะครับ แต่ส่วนเราสองคนครูเอและครูบอลวันนี้มามาในฐานะครูก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนเก่งๆ และมีความสุขมากๆ แล้วก็ขออนุญาตขอเป็นตัวแทนลูกๆทุกคนอวยพรให้คุณแม่ทุกๆคนนะครับว่าให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับครูบอลครับเชิญครับส่งท้ายครับ
ครับก็เนื่องในวันแม่นี้นะครับก็ขอให้คุณแม่ทุกคน ที่มาดูลูกๆแสดงความสามารถในวันนี้ คงจะปลาบปลื้มกลับบ้านนอนหลับฝันดีแน่นอน
ครับผม
แล้วก็อนาคตของพวกเขาก็อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่นั่นแหละ
ครับผมครับหมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วมีความสุขกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ
Happy Mother's Day
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครูบอลครูเอมากนะครับโอเคมอบหน้าที่สำหรับพิธีการทางด้านล่างให้เราทั้งสองคนแล้ว หลาย ๆ ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับไม่ว่าจะนั่งอยู่ทางด้านหน้าของเราสองคนนะครับหรือว่าที่กำลังเลือกซื้อสินค้าอยู่ภายในห้างแกรนด์ไดมอนด์พลาซ่าแห่งนี้นะครับถ้าได้ยินเสียงแล้วขอเรียนเชิญมาทางด้านนอกนะครับ เรา เราโอเคทางนี้ก็ได้ <laughs> เรากำลังจะมีกิจกรรมนะครับในส่วนของการแสดงรวมไปถึงเราจะรู้กันแล้วว่าพ่อแม่แม่ลูกคู่ไหนนะครับที่จะได้รางวัลชนะเลิศกับการแข่งร้อยมาลัยไปครับสำหรับ โบ๊ทนะครับแล้วก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามรวมไปถึงอีกหนึ่งสาวข้างๆโบ๊ทด้วยตัวเลยครับ ไม่เป็นไรใจเย็นๆเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
มิวค่ะเป็นพิธีกรภาคสนามนะคะคู่กับพี่โบ๊ทค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะพาไปดูคู่แม่ลูกกันค่ะว่าร้อยมาลัยไปถึงไหนกันแล้วใช่ไหมคะ
หลังจากให้เวลามาถ้าจับเวลาจากช่วงที่เริ่มนะครับผ่านมาแล้วน่าจะประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับเชื่อว่าแม่ลูกหลายๆท่านคงจะมีความคืบหน้าแล้วล่ะสวยไม่สวยหรือว่าจะมีความสามารถขนาดไหนเดี๋ยวเชิญน้องมิ้วทางด้านนู้นเลยครับเดี๋ยวเราจะแยกเราจะแบ่งกันเป็นสองฝั่งนะครับส่วนน้องมิ้วจะถามคุณพ่อคุณแม่กับคุณลูกทางด้านนู้นส่วนพี่โบ๊ทจะไปถามคุณแม่กับคุณลูกทางด้านนี้ครับเดี๋ยวเชิญน้องมิ้วก่อนเลยก็ได้ครับเชิญครับ
โอ้แล้วก็แยกทางอีก เอาแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆทางฝั่งนู้น
ใกล้เสร็จกันแล้วค่ะ คุณแม่ก็ร้อยอยู่แต่คุณลูกสิคะ
คุณลูกทำไมครับ
คุณลูกยืนเล่นแล้วค่ะพี่โบ๊ท
หน้าที่นี้นะครับต้องบอกเลยว่าที่ให้คุณแม่ประกบเนาะจริงๆเราอยากจะให้น้องเนี่ยร้อยเองแต่ว่าที่จะต้องให้คุณแม่ประกบเพราะว่าอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการร้อยมาลัยนั้นเป็นของมีคมซึ่งมันมีอันตรายเนาะยังไงต้องอยู่ในสายตาผู้ใหญ่นะครับโอเคถามความรู้สึกคุณแม่เลยดีกว่าครับผม
ร้อยกันเสร็จหรือยังคะ ยาวไกลไหมคะ ร้อยมาลัยครั้งแรกเลย เป็นการร้อยมาลัยครั้งแรกนะคะมาลัยที่ได้นี่ก็ ดูออกมาสวยงามนะคะแค่เริ่มต้นก็สวยแล้วนะคะทุกคน ค่ะ
โอเค หลาย ๆ ท่านเมื่อกี้อาจจะไม่ได้ยินนะครับ คุณแม่บอกว่าไม่เคยร้อยมาก่อนเนาะนี่เป็นครั้งแรกที่มาแข่งกับลูกนะครับ
ใช่
ลูกชายเนาะแล้วก็ได้มาร้อยมาลัยขอเชิญคุณแม่ท่านต่อไปครับ ไปเลย
ค่ะ คุณแม่อะไรคะ แม่แจงค่ะ คุณแม่แจงกับน้องไม้น้องใหม่ใช่ไหมคะค่ะตอนนี้ร้อยใกล้เสร็จหรือยังคะ ครึ่งหนึ่ง คุณแม่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะมีคอนเซปต์ของมาลัยไหมคะตั้งชื่อหน่อยค่ะ มาลัยร้อย มาลัยร้อยรักนะคะ
เออเรียกว่าเป็นชื่อที่เข้ากับวันแห่งความรักใช่ครับที่เป็นวันแม่ในวันนี้ครับผมโอเคเชิญเลยครับน้องมิ้ว
บรรยากาศใช่ของเราค่ะ ไปดูคู่ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่อะไรคะ
ครับผม คุณแม่เจี๊ยบนะ ครับผม
ย่านะคะ ร้อยมาลัยไปถึงไหนคะใกล้เสร็จหรือยังคะ นิดเดียว ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะได้มาร่วมกิจกรรม
โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวยังไงให้โบ๊ทไปถามเองดีกว่า นะครับเห็นคุณแม่อย่างนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้อยากสังเกตว่าคุณแม่เนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างคล่องแคล่วมากนะครับในการร้อยมาลัยตรงนี้เนี่ยที่เห็นร้อยสายเชือกใหม่นี่คือเริ่มใหม่หรือว่ากำลังจะร้อยต่อครับ
รู้สึกว่าเขาจะเรียกอุบะ
อ๋ออุบะนะครับหลายๆท่านมันยังไม่มีความรู้เนาะอุบะเป็นส่วนที่อยู่ด้านล่างของพวงมาลัยที่ใช้คล้องข้อมือนะครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้เริ่มร้อยอุบะชายแรกหรือยังครับ โอเคกำลังเริ่มอันแรกอยู่นะครับเดี๋ยวให้กำลังใจแล้วกันนะครับสำหรับคุณแม่ฝั่งนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราอ้อมทางด้านหลังไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะครับไปจุ๊บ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 นะครับฝั่งนี้เนี่ยก็ค่อนข้างใช้สมาธิเมื่อสักครู่นี้นะครับน้องโบ๊ทนั่งดูคุณพ่อคุณแม่กับคุณลูกใช้สมาธิในการร้อยมาลัยเนาะเดี๋ยวมาถามคุณแม่ทางฝั่งนี้กันบ้างครับเชิญน้องมิ้วเลยมาด้วยกันครับผมเดี๋ยวถาม คุณแม่ลูกเบอร์สิบสองละกันนะครับเดี๋ยวให้มือมือร้อยไปนะแล้วก็ตอบคำถามไปด้วยนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาอ้าวเสร็จแล้วด้วยหนึ่งพวงพวงนี้นะครับถ้ายังไม่เห็นพวงนี้นะครับที่น้องกำลังถืออยู่ใครเป็นคนร้อยครับพวงนี้ ใครเป็นคนร้อยครับ
หนูช่วยเหลือกับแม่ค่ะ
อ๋อช่วยร้อยกับแม่เนาะเรียกว่าพวงมาลัยนะครับจะสมบูรณ์เต็มพวงไม่ได้ถ้าคุณแม่กับคุณลูกไม่ช่วยกันนะครับและส่วนของคุณแม่คือถ้าเดาไม่ผิดเลยคือกำลังจะเริ่มพวงที่สองใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะ
พวงที่สองจะเสร็จแล้วด้วยนะครับ เรียกว่ามีแววนะครับคุณแม่คุณลูกคู่นี้มีแววเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วว่าคุณแม่คุณลูกจะได้เป็นผู้ชนะหรือเปล่านะครับถัดมาทางฝั่งนี้กันบ้างครับกับหมายเลขสิบเอ็ดครับ คุณแม่เป็นยังไงครับ
ร้อยใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งจะอยู่ต้นเข็มเองเอาไงก็เอาใจช่วยนะครับคุณแม่ลูกสาวครับลูกสาววันนี้มากับคุณแม่มาช่วยอะไรบ้างครับ ช่วยร้อยอ่าช่วยร้อย มาเป็นกำลังใจด้วยนะครับช่วยร้อยด้วยยังไงก็บอกคุณแม่ระวังเข็มดึงนะครับเพราะเข็มอันตรายขอบคุณมากครับ โอเคเดี๋ยวเราจะถามอีกสักสองท่านนะครับก่อนที่เราจะไปสู่ในช่วงของการต่อไปครับผมใช่เดี๋ยวเราถามคุณแม่ก่อนเลยตอนนี้เนี่ยเอ่อเคยมีความรู้ทางด้านการร้อยมาลัยมาก่อนครับ
นี่แหละค่ะ
มาวันนี้สดๆร้อนๆเรียกว่าเป็นการเรียนรู้ในการทำงานหน้างานนะครับแล้วเอ่อเคย
คุณแม่นะคะ ชื่อคุณแม่รัฐแม่รัฐค่ะกับน้อง น้องเฟิร์สนะคะร้อยมาลัยใกล้เสร็จหรือยังคะ ใกล้แล้วอีกนิดนึงนะคะค่ะ
โอเคครับตอนตอนนี้นะครับฝนฝนตกลงมาแล้วเนาะเดี๋ยวยังไงรบกวนคุณแม่คุณลูกนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับย้ายเข้าไปในที่ที่ไม่โดนฝนกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับหลังจากนี้ในในเรื่องของการแสดงรวมไปถึงในเรื่องของกิจกรรมต่อไปโชว์ dance สองโชว์ด้วยนะครับจากคุณครูผู้มากประสบการณ์และทรงคุณวุฒินั่นก็คือโชว์ popping dance นะครับจากครูซอมนั่นเองตอนแรกนึกว่าคุณครูเขาบินมาจากประเทศเกาหลีเลย
ใช่ไหมคะ
แต่จริงๆแล้วคือครูเขา
เป็นครูคนไทยค่ะ เป็นครูจากบ้านสร้างดาวนะคะที่
ครับผม นี่เลยนะครับ
มีความแข็งแรงมากเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้เห็นขึ้นไปหมุนไปตีลังกาเลยค่ะ
ใช่ครับแววมาด้วยว่าหลังจากนี้ผมต้องไปดูเวทีกันเลยเพราะว่าทั้งตีลังกาทั้งกระโดดทั้งหมุนตัวนะครับไม่รู้ว่าเวทีของเราเนี่ยจะทรุดลงไปบ้างหรือเปล่านะครับผม
สั่นสะเทือนไป ค่ะสำหรับเด็กๆก็อย่าลอกเลียนแบบนะคะ ถ้าอยาก ก็ เรียนกับคุณครูนะคะ ให้คุณครูสอนโดยวิธีที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดไป